นะเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้มาพูดถึงหลักๆนะอาหารเสริมที่สำคัญนะคะในกลุ่มของคนที่จะลดความอ้วนนะคะมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนแต่จะเป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุลร่างกายปรับเมตาบอลิซึมในร่างกายแล้วก็ไปช่วยทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นแล้วทำให้การลดน้ำหนักครั้งนี้มันยั่งยืน สวัสดีค่ะวันนี้เราคุยกันเรื่องของอาหารเสริมที่ช่วยลดน้ำหนักให้สุขภาพดีได้อย่างยั่งยืนนะคะซึ่งแบบมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนักที่อาหารเสริมอ่ะจะไม่ใช่ตัวลดน้ำหนักแต่ว่าอาหารเสริมจะเป็นตัวที่จะมาช่วยปรับสมดุลเรื่องของการเผาผลาญนะคะก็จะทำให้การลดน้ำหนักของเราครั้งนี้มันเป็นการลดน้ำหนักที่สุขภาพดีเซตในเรื่องของระบบการเผาผลาญนะให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วก็สามารถอยู่กับเราได้แบบอย่างยั่งยืนปัญหาเรื่องความอ้วนเนี่ยมันเกิดจากระบบภาวะดื้ออินซูลินหมายความว่าเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปมันก็จะสร้างฮอร์โมนต่างๆออกมาฮอร์โมนตัวที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการดึงสารอาหารเข้ามาเก็บไว้ในร่างกายมันชื่อว่าอินซูลินฮอร์โมนนะคะนั่นก็คืออินซูลินจะทำหน้าที่เก็บน้ำตาลเข้ากล้ามเนื้อเข้าตับเก็บ amino acid เก็บ fatty acid อย่างเงี้ยนะคะเข้ามาเป็นสต็อกสำรองไว้ใช้ในยามที่ร่างกายแบบมันไม่มีอาหารแต่ว่ายังต้องใช้พลังงานอยู่แบบนั้นนะคะแล้วช่วงที่เราอ่ะไม่ได้กินฮอร์โมนจากตับอ่อนก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกันแต่มันจะเป็นฮอร์โมนขั้วตรงกันข้ามนะก็คืออีกตัวหนึ่งชื่อว่ากลูคากอนไอตัวกลูคากอนเนี่ยแหละนะมันจะทำหน้าที่ในการสลายเอาพลังงานที่สะสมเก็บไว้นะคะออกมาเพื่อที่จะให้พลังงานกับร่างกายเพราะฉะนั้นอินซูลินกับกลูคากอนเนี่ยมันก็จะทำงานในเชิงตรงกันข้ามแต่ว่ามันมาจากตับอ่อนทั้งคู่เพราะฉะนั้นวันนี้เราเห็นแล้วว่าตับอ่อนน่ะมันสำคัญนะเพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะช่วยทำให้สมดุลฮอร์โมนของร่างกายในเรื่องของการนำพลังงานมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในเรื่องของระบบเมตาบอลิซึมต่างๆมันสมดุลเพราะฉะนั้นในการลดน้ำหนักกับพวกเราความสำคัญมันก็ยังอยู่ที่พื้นฐานที่พวกเราอ่ะยึดถือกันมาตลอดนั่นก็คือการกิน low carb การกินโปรตีนให้ถึงให้เพียงพอนะแล้วก็การกิน good fat รวมถึงการออกกำลังกายที่เหมาะสมด้วยนะคะและสุดท้ายก็คือในเรื่องของการนอนแต่ประเด็นเราจะพูดถึงว่าเอ๊ะแล้วมันมีอาหารเสริมตัวไหนบ้างที่มันจะช่วยทำให้เซลล์ร่างกายของเราเนี่ยนะมันทำงานได้เต็มที่ส่งเสริมในเรื่องของการลดน้ำหนักของเราไม่ให้ร่างกายอ่อนเพลียไม่ให้เกิดการอักเสบคือการอักเสบเนี่ยมันยิ่งทำให้เราอ้วนนะและที่สำคัญนะคะก็จะต้องเป็นอาหารเสริมที่จะช่วยในเรื่องของลดภาวะดื้ออินซูลินซึ่งวันนี้มีอยู่ สองสาม ตัวที่จะเล่าให้ฟังตัวแรกนะคะพูดถึงวิตามินก่อนเลยก็คือวิตามิน ดี สาม เพราะว่ามันจะช่วยลดในเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินแต่วิตามิน ดี สาม ก็จะมีบทบาทอื่นๆด้วยนะที่สำคัญก็คือเรื่องของเสริมภูมิต้านทานเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกแข็งแรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะตัววิตามิน ดี สาม เนี่ยโครงสร้างมันออกฤทธิ์เหมือนฮอร์โมนแกนกลางของมันเป็นคอเลสเตอรอลสองถ้าเป็นกรดไขมันนะ fatty acid นะคะก็คือกรดไขมันที่ช่วย ลดการอักเสบจากเซลล์ไขมันในตัวเราเองนี่แหละ อย่าลืมว่าเซลล์ไขมันตัวเราพุงเรามันจะมีสารก่ออักเสบอยู่พุงอ่ะมันก็คือไขมันไขมันไตรกลีเซอไรด์เซลล์ไขมันเรามันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะแบบพองตัวเองได้ ยี่สิบ เท่า ถ้าเกิดว่าใครที่แบบยังไม่ได้อ้วนมากจนมันขยายเกิน ยี่สิบ เท่าไปแล้วโอกาสลดน้ำหนักจะง่าย อย่างสมมุติว่าเวลามันขยายมาสัก สิบห้า เท่า มันสามารถที่จะแฟบลงได้ทำ สี่สิบสอง กิโล carb good fat ไม่ได้อ้วนมาก คือมันดึงเอาไขมันมาใช้ แต่เมื่อไหร่ถ้าเธอถึง ยี่สิบ เท่าเมื่อไหร่ มันจะระเบิดตัวเองจ้ะเป็นอีก้อนไขมันเล็กๆ อีก้อนนี้กับอีก้อนนี้ไม่เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะอีก้อนนี้มันโตปุ๊บออกกำลังกายมันแฟบก็คือมันแฟบลงทั้งก้อนใช่ไหมแต่อีก้อนข้างล่าง ขยายต่อจ้าอีก ยี่สิบ เท่าจ้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มอ้วนควรรีบลดน้ำหนัก อย่าคิดว่าลดเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสิ่งที่จะมาช่วยลดในเรื่องของการอักเสบก็คือโอเมก้าสาม เพราะฉะนั้นไขมันตัวที่จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ดีนะคะ ที่ควรหามากินก็คือตัวน้ำมันปลาจ้ะเพราะน้ำมันปลาเนี่ยมันจะมี อี พี เอ ที่จะช่วยลดในเรื่องของการอักเสบ ทีนี้ต่อมาตัวที่ สาม ตัว resveratrol เป็นตัวที่จะไปกระตุ้น sirtuin วันโปรตีนมี วันกับ สองอ่ะมันจะเป็นตัวที่จะไปกระตุ้นกระบวนการ longevity กับร่างกายนะก็คือว่าทำให้เราอ่ะมีอายุยืน เซลล์ร่างกายอ่อนเยาว์เป็นสาร super antioxidant ป้องกันเรื่องโรคหัวใจด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีประโยชน์นะคะ มันอยู่ในไหนมันอยู่ในสารสกัดจากพวกเปลือกองุ่นแดง ตัว resveratrol เนี่ยนะทำหน้าที่ได้เหมือนการทำ ไอ เอฟ ก็จะช่วยในการควบคุมน้ำหนักเหมือนการทำ ไอ เอฟ นะคะตัวที่สี่ก็คือสารสกัดจากชาเขียวนี่ไง ในนี้มันจะมี อี ซี จี ซี ตัวชาเขียวเนี่ยนะเอ่อต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าถ้าจะดื่มเป็นเครื่องดื่มนะมันก็คือเอาผงชาเขียวเทน้ำร้อน แช่ไว้ประมาณ หนึ่ง ไม่เกิน สอง นาที เอาผงชาเขียวออกไปที่มันเป็นซอง มันจะได้ป้องกันเรื่องการท้องผูก แต่ทีนี้ใน อี ซี จี ซี ที่จะพูดถึงมันเป็นสารสกัดจากชาเขียว ถ้าเกิดว่าใครที่กินในรูปแบบของอาหารเสริมเนี่ยนะคะ มันมีงานวิจัยว่าถ้าผลในเรื่องของการลดน้ำหนักกับ อี ซี จี ซี เนี่ยก็ควรที่จะได้รับต่อวันเนี่ยนะคะอยู่ที่ สองร้อย มิลลิกรัม ไม่ต่ำกว่านี้นะต่อวัน แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่า อี ซี จี ซี มันเท่าไหร่ ก็ดื่มมันเป็นประจำ มันให้ประโยชน์ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการเพิ่มสมดุลของการเผาผลาญนะ แต่ว่ามันจะให้ประโยชน์ในเรื่องของสมาธิเป็นสาร super antioxidant ด้วยนะ ในกลุ่มของชาเขียวนี่จะมีประโยชน์มากนะคะ แล้วถ้าใครที่แบบลดน้ำหนักยาก มักจะพบว่ามาติดกับตัวที่ห้านี่แหละนะคะ หมายถึงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดในลำไส้ของเรา มันเกิดภาวะ gut dysbiosis ซึ่ง gut dysbiosis คือการเสียสมดุลระหว่างจุลินทรีย์ตัวดีกับตัวไม่ดี เพราะฉะนั้นตัวที่ห้าที่หลายๆคนแบบไม่เข้าใจในเรื่องของความสำคัญของมันนะคะ ก็คือตัว synbiotic เพราะฉะนั้นวิธีการในการที่เราจะแบบดูแล ให้ปรับระบบการเผาผลาญในร่างกายก็คือไปดูแลในไส้ด้วยนะจ๊ะในลำไส้เราเวลาที่เราเคี้ยวหรือกลืนอาหารลงไปหรือกินเชื้อโรคลงไปเนี่ยแทบจะไม่มีตัวปกป้องเชื้อโรคใดๆเลยมันอาจจะเจอแบบกรดจากในกระเพาะที่แบบฆ่าเชื้อโรคไปบางส่วนแต่มันจะมีพวกอีเชื้อทนๆมันหลุดมาในลำไส้ที่พร้อมที่จะดูดซึมเข้าลำไส้เลยอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาวะ gut dysbiosis เกิดง่ายมากแล้วมันก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบทำให้หลายๆคนเนี่ยลดน้ำหนักไม่ลงแล้วจะบอกว่าเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะแล้วมันก็ลามปามไปทำให้เกิดภาวะอย่างอื่นเช่นมีปัญหาในเรื่องของภาวะอารมณ์หรือบางคนอาจจะแบบเศร้าง่ายเพราะฉะนั้นเราก็จะสังเกตว่าถ้าใครที่อ้วนลดน้ำหนักไม่ค่อยลงมีปัญหาเรื่องซึมเศร้าไม่ค่อยมีแรงให้ไปแก้ที่ลำไส้ก่อนเลยนะคะจากไหนอ่ะอย่างแรกก็คือปรับในเรื่องของอาหารการกินตัดหวานออกไปก่อนเลยงดพวกขนมปังตัดพวกขนมของหวานออกไปที่มันเป็นอาหารจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีแล้วก็กินพรีไบโอติกก็อย่างเช่นหอมกระเทียมต่างๆนะคะพวกหน่อไม้ฝรั่งถั่วเหลืองไฟเบอร์ต่างๆนะพวกนี้มันก็จะไปช่วยทำให้การทำงานของลำไส้ดีอีกอันนึงคืออะไรล่ะเติมซินไบโอติกเข้าไปซินไบโอติกก็คือโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ตัวที่ดีบวกกับพรีไบโอติกอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีก็คือกินเข้าไปตัวซินไบโอติกกินยังไงนะคะก็คืออย่างน้อยในคนที่แบบไม่มีโรคประจำตัวอะไรใดๆนะคะในวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็คือกิน ยี่สิบ พันล้าน ซี เอฟ ยู ขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องอ้วนหรือมีโรคประจำตัวอื่นๆก็คืออาจจะกินได้ตั้งแต่ ห้าสิบ พันล้าน ซี เอฟ ยู ไปจนถึง หนึ่งร้อย พันล้าน ซี เอฟ ยู เลยนะคะนะเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้มาพูดถึงหลักๆนะอาหารเสริมที่สำคัญนะคะในกลุ่มของคนที่จะลดความอ้วนนะคะมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนแต่จะเป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุลร่างกายปรับเมตาบอลิซึมในร่างกายแล้วก็ไปช่วยทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นแล้วทำให้การลดน้ำหนักครั้งนี้มันยั่งยืนวันนี้หมอศรินไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์เวลาดีสองทุ่มแบบนี้นะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ